ทุกคนคือแม่งโคตรตื่นเต้นเว้ยคือตอนนี้ผมได้มาเจอคล้ายกับ เหมืองใช่ไหมเหมืองใต้ดินใช่ไหมมันเรียกว่า Abandoned Mine ปะ นะทุกคน แบบ ผมขุดเหมืองอยู่ดีไงแล้วแบบผมขุดมาเจอไงด้วยทางตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหม ในทางตรงเอ้ยมันไม่ตรงนี่หว่ามันมีทางผมอยู่นี่นะ ในทางแห่งนี้นะฮะนี่ มันเป็นโพรงมันใช่ไหมผมจะทำนู้นไล่มาเรื่อยจนถึงตรงนี้ทุกคนถ้ามันมีโพรงไว้ผมก็ไม่รู้ว่ามันโพรงอะไรไปมาข้างในนี่คือ Abandoned Mine ใช่ปะ เดี๋ยวผมไปหาดูว่าใช่ Abandoned Mine หรือเปล่า เหมือนมันจะถูกเรียกว่า Abandoned Mine เดี๋ยวเปิดให้ดู
Abandoned mine.
Abandoned Mine ประมาณนั้นครับทุกคนเป็นเมืองมันถูกเรียกว่าเมืองร้างนะฮะ เมืองร้างก็เป็นแบบ แบบเมืองที่ถูกทิ้งร้างไว้ใน Minecraft ครับเหมือนจะเป็นอย่างเดียวเลยมั้งใน Minecraft ที่มีนะฮะแล้วหาเลยสมหาอาจจะคำว่าหายากหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าน่าจะหายากนะสำหรับผมนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมต้องน่าจะเตรียมของตั้งเยอะกว่ามันจะมาที่ได้ทุกคนใช่ไหม คือ มันกว้างแบบกว้างแบบเวอร์ๆการแบบกว้างมาก ต้องแบบขุดอะไรอีกผมรู้สึกว่าน่าจะมีโอกาสได้เจอกับThe End นะฮะประตู The End อาจจะจบเกมก็ได้ทุกคน ก็ที่ว่าอัด Minecraft เพราะว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ยได้เข้า Minecraft เมื่อวานนี้ทุกคนแล้วแบบว่ามีโอกาสที่แบบ อาจจะเล่น Minecraft เอาง่ายๆประมาณนั้น เอาละทุกคนตอนเช้าแล้วทุกคนเดี๋ยวผม ขออนุญาต ไปเตรียมของดีกว่าที่บ้านเลยนะฮะ ก็นี้ผมผลิตทุกอย่างได้โตแบบเต็มที่นะแต่ผมก็ยังไม่ได้เก็บเพราะว่ามันสวยๆครับ หนึ่งสองสาม โอ้โห นี่กูไม่มีกิ่งไม้เหรอวะ บ้านแม่งโจรมาก คือไม่มีกิ่งไม้เลย ถามจริง โห โคตรสุดอะ มันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่วะ ในกล่องอันนี้มีไหมกล่อง กาอากาศผมห้ามีพอดีเลย เราไป สร้างกันหน่อย แล้วก็เอามาใช้ครั้ง ก็ ได้ไปแล้วครับ อ๋อไม่ใช่วางนี้ แล้วก็เอาไป enchanting ได้จาก30นะฮะ ได้ efficiency
อย่าลืมเรื่องราวที่ผ่ ที่เคยได้เจ็บช้ำ
Unbreaking Unbreaking ไหนลองเอาออกดิ แล้วลองเอาใหม่ Efficiency นะครับมา Efficiency ดับ I Efficiency ดับ IV นะฮะไม่ธรรมดานะฮะเดี๋ยวเรา ไปเจอที่เหมืองอันนั้นเลยดีกว่าครับเอาไปเล่นไหน แม้ทุกคนฟังเพลงอยู่ดีมันก็ถึงเร็วมากๆเลยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวผมรีบทำอย่างผมแม่ง <laughs> ปวดท้อง เอา ลวงเดี๋ยวผมไปเดี๋ยววันที่ผมไปหลังไมค์ทุกคนไอ้พวกที่เก็บของอะไรเงี้ยฮะ เอาเก็บไว้หมดเลยครับ นี่ไม่น่ามีแล้วโอ้โหแต่มันพูดเร็วมาก efficiency แล้วจะไปบวกอะไรเนี่ย บวกอะไรบอกวะ ผมต้องตีบวกอย่างเดียว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันจะเสียอะไรหรือเปล่า โอ้โหแม่ง แมงมุมยุบยับนะฮะแมงมุมยุบยับเลย ช้าครับช้านี่กูฟันเลยครับ โห ทำเหมือนในน่ากลัวมากเลยนะฮะ โอ้ creeper man โอ้ แหม ไฟตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย มันได้ไฟตั้งแต่เข้ามาเหรอวะ โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้ เฮ้ยได้แมงมุมพิษนี่ว่ะ หนีครับหนีก่อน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 ใจเย็นใจเย็น ดอกเดียวร่วงนึกว่าจะโหด
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
โอ้โหสะท้อนกูปิวหมดเลย โอ้โหนี่มันไม่ธรรมดาครับเหมืองนี้ โคตรเถื่อน เหมืองนี้เถื่อนมากทุกคนเข้ามายังไม่ทันไรแม่งโดนแบบ โดนเล่นไหม คนเรามาเริ่มขุดเลยคนเอาขอไปมากสุดนะฮะ โอ้แมงมุมน้อย ใจเย็นๆพี่ อยู่ที่นี่แม่งลำบากว่ะ หายใจไม่ออกครับอยู่ที่นี่ครับต้องระวังอย่างเดียวเลยตอนนี้ มันไม่ใช่ชุดเกราะเพชรอะไอ้ชุดเกราะทองอะ ถ้าเกิดไม่ระวังนะครับโดนเล่นง่ายมากนะดูเหมืองเนี่ย แบทแมนนี่ป่ะ โหคือผมที่เงียบไม่ใช่ทุกคนผมกลัวนะฮะว่ามันจะมาตุยหลังผมนะ ว่าถ้าเกิดตายขึ้นมานี่โอ้โหอย่างนี้หายหมดเลยผมโคตรจะแย่ ถ้าเจอกดสปาวสักอันนี้ผมน่าจะเอามาสร้างฟาร์มได้นะ แต่นี่มันไม่มีอะไรเลยอ่ะมัน เสียวอย่างเดียวอ่ะมันเสียว เสียว ผมกลัวละ โอ้โห สลุมฉันก็ได้นะ โอ้โห กูว่าสปาไปแถวนี้ไว้กูไม่น่ายุ่งกับมันนะ พูดทุกคน คือแม่ง โอ้โหแม่งอยู่ยากมาก ถ้าไม่มีโล่นะครับเหมือนเป็นของในพวกมันอะ
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุก
โอ้ยเขาเลย ว้าวดิ ไม่เอาแล้วโว้ยโคตรน่ากลัวเลยแค่ ถ้าของไม่เต็มนี่มานี่คือจบสิ้นนะทุกคนโอ้โห เสียวขี้เลย นี่คือมันร่วงไหมฮะเอามันร่วงไม่ทัน คุณหนีอะไรแค่ไม่ทุกคนผมรู้สึกว่าผมน่าจะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหลังไมค์อะไรทุกคนนะ ไว้เจอกันใน part หน้าทุกคน คนน่าจะมีอะไรที่มันปรุป่วนแบบป่วนกว่านี้ทุกคนครับไว้เจอกันใน part หน้าโอ้โห โคตรแย่